ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมื้อนี้วันอังคารครับพี่น้องเอาเจ้า บันดอนนะครับออกมา แหกนะครับวันอังคารที่จริงเพิ่นก็เป็นนกมีเฉลยแล้วล่ะครับ อยู่นำเจ้าของเก่าเนี่ยสามตัวนะครับไม่อยู่นำไอเต้ตัวหนึ่งนะครับเป็นสายดิน แต่ว่าบ่เคยลองพะเนียด ในเมืองนะครับแต่ว่า ผมก็เลยมาลองเนี่ยพี่น้อง เอาคันแล้วครับ ใส่ใบจะข้าวเลยพี่น้องเพราะว่าอากาศมั้งครับ ฝนสิตกครับผมอยู่สมุทรปราการนะครับผมเดินทางมาฮอดเมื่อวานนี่หกโมงนะครับ กันมาฮอดตะเวนนี่ว่าสิใส่แต่เมื่อวานนี่แหละพอดีมาฮอดค่ำโพดอะ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกแหกมันสำหรับเจ้าบันดอนครับผม ด้านดอนวม มาแล้วครับ พะเนียดข้างนี้นะสิเป็นลันธรรมดาครับบ่น่าสิเหยียบหรอก มันถึกข้างนั้นมันสะเทือนนะครับมันเลยลัน พอผมปรับเนี่ยมันอ่อนแห้งนะครับบ่อยมันแข็ง ทุกเทือมันแข็งครับนกเหยียบมันบ่อยากลันนะครับเอา มาแล้วครับพี่น้อง สำหรับเจ้าบานดอนครับนับหาพี่น้อง นับหาแต่ว่านับแต้มแรกของพะเนียดนะครับ สี่แต้มก้อนหนานั่นเป็นสายดินครับพี่น้อง เจ้าบันดอนนะครับ มันหวานครับ ครับพี่น้องครับฝนตกเอื้อนแล้วหัวตา เดียวขึ้นครับผม ไม่ที่สามของมือนี้นะครับเจ้าบันดอน นกเขาหอมแล้วพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิลงบ่ครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่สองของวันนี้นะครับแหกเทียแรก จัดสองแต้มให้ในมือเดียวครับผม เจ้าบ้านดอนนะครับ ครับผมแต้มสองของมือนี้ครับ ตัวตนเฉลยโอ้ก็เสียบเลย ครับ ใหม่ที่สี่พี่น้อง เล่นคือเก่าครับผมโอ้ความเก่านะครับอายุหลายก็เจ้าน้องบัวได้ครับนี่ นะครับแต่ว่าเพิ่นเจ้าของเก่าเขาเจ้าเพิ่นได้สามตัวนะครับมันอยู่ในเบเต้ได้ตัวหนึ่ง เป็นนกคลิปปีกดีเด้พี่น้องแต่ว่าบ่ทันคลิปปีกให้เบิ่งครับวันนี้มีแต่รั่วเลย ออกเทแรกก็ประทับใจแล้วครับผม ตอนนี้อากาศ ครึ้มฟ้าคือฝนครับฝนตกไปแล้วหยุดแล้วครับกำลังสิตกอีกพี่น้องไม่สุดท้ายแล้วครับนี่ ให้รอเบิ่งลีลาก่อนครับ โอ้รั่วครับหายใจทางไหนนอนนี่เนาะ รั่วเจ้ามาเล่นะครับนี่ มาเล่ว่ารั่วแล้วตัวนี้รั่วกว่าครับ ตอนอยู่บ้านในเต้ผมว่ามันบ่รั่วปานเจ้ามาเล่ครับ เป็นนกโยนหลายอยู่พี่น้องนะครับเราต้องฝึกให้มัน เก๋ากว่านี้กันครับอยากให้นกเหียกหลายกว่านี้นะพี่น้องคือเจ้าน้องบัวสินะครับ นกเหียกที่ที่ โยนหลายก็ดีกันครับแต่ว่าคันนกเขาห่มเรามันต้องเหียกนะครับมันต้องลงขยับ ก็ว่าแล้วพี่น้องมันเทื่อแรกนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปครับ ค่าตัว เจ็ดพัน บาทด้วยครับพี่น้องนี่นะครับพอเพิ่นซื้อมา เจ็ดพัน นะครับเลยบ่อยากให้เพิ่นขาดทุน ก็ กันมักบ่มีแพงดอกพี่น้องนะครับนี่ เจ็ดพัน คักๆเลยครับเจ้าน้องบัวใน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ เจ็ดพัน สองตัวร่วมกันก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พี่น้อง จากค่ายดอนบมนะครับ เอาประมาณนี้แหละครับบรรยากาศฝนตกกันอันตรายครับอยู่ไกลสายไฟ ขออย่าเอานกลงก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ